โรงเรียนบ้านหนองทุ่ม พุทธานุเคราะห์ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสามสิบหก หมู่ที่ ยี่สิบห้า บ้านหนองทุ่ม ตำบลสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนคร เขต สอง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรมสพฐมีวินัยดี อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน มีจิตสาธารณะ เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ สู่ความพอเพียง อัตลักษณ์ของนักเรียนยิ้ม ไหว้ ทักทาย แต่งกายดี มีความพอเพียง สีประจำโรงเรียน เขียวชมพู โรงเรียนได้ยื่นใบสมัครเข้ารับการพิจารณาเพื่อยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สาม ดาว โดยมุ่งเน้นการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมของนักเรียนครู และบุคลากรในโรงเรียนให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน โรงเรียนได้รายงานผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ในระดับ สาม ดาว พร้อมทั้งเดินหน้ายกระดับคุณธรรมของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยจัดกิจกรรมตามเกณฑ์ของระดับ สอง ดาวครบทุกข้อ โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่เกิดจากความร่วมมือของผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครูผู้สอน โดยมุ่งเน้นให้เกิดการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ทั้งในด้านพฤติกรรม จิตสำนึก และความรับผิดชอบต่อสังคม โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรมอย่างเป็นระบบ ซึ่งประกอบไปด้วยการนิเทศ กำกับติดตาม และการประเมินผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาแนวทางการปลูกฝังคุณธรรมให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โรงเรียนได้มีการดำเนินงานเพื่อยกระดับคุณธรรม โดยจัดกิจกรรมตามแนวทางของโรงเรียนคุณธรรมในระดับ สอง ดาว ซึ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรมพื้นฐานให้กับนักเรียนผ่านกิจกรรมที่สร้างสรรค์และมีความต่อเนื่อง โรงเรียนได้จัดทำเอกสารเผยแพร่เกี่ยวกับการดำเนินงานด้านคุณธรรมในรูปแบบต่างๆ เช่น แผ่นพับ วารสารประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อออนไลน์ ได้แก่ Facebook YouTube และ TikTok เพื่อให้สาธารณชนได้รับทราบและมีส่วนร่วมในการสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียน โรงเรียนได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และทำกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนบ้านหนองชาด โรงเรียนบ้านค้อโพนสว่างยางชุม และโรงเรียนบ้านนาเตียง เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาคุณธรรมร่วมกันในระดับพื้นที่ โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนให้เป็นต้นแบบด้านคุณธรรมนักเรียนแกนนำได้รับการอบรมและพัฒนาให้มีทักษะในการเป็นผู้นำที่ดี สามารถขับเคลื่อนกิจกรรมคุณธรรมในโรงเรียนและเผยแพร่สู่สังคมภายนอกได้ โรงเรียนมีโครงงานคุณธรรมที่เป็นต้นแบบและสามารถขยายผลไปยังโรงเรียนอื่นได้ โดยมีการนำเสนอโครงงานที่เป็นรูปธรรม สามารถนำไปปรับใช้ในบริบทของโรงเรียนอื่น ๆ เพื่อสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ด้านคุณธรรม โดยมี Best Practice โครงการหลักสูตรท้องถิ่นการอ่านเพลงพื้นบ้านคุณลักษณะเด็กดี เจ็ด ประการโดยใช้แบบฝึกการอ่านและการเขียนของนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลและการยกย่องในด้านคุณธรรมจากเวทีต่างๆ ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับประเทศ ซึ่งแสดงถึงความมุ่งมั่นและการปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง ครูมีผลงานโดดเด่นด้านคุณธรรม และนำเสนอผลงานในเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยครูมีบทบาทสำคัญในการเป็นต้นแบบที่ดี ถ่ายทอดแนวคิดและแนวปฏิบัติด้านคุณธรรมให้กับนักเรียนและเพื่อนร่วมวิชาชีพ ครูสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านคุณธรรมกับครูจากโรงเรียนอื่น ผ่านการจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการพัฒนาโครงการร่วมกัน เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณธรรมอย่างยั่งยืน โรงเรียนดำเนินการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยมีการทบทวนและสรุปผลย้อนหลัง สอง ปี เพื่อวิเคราะห์จุดแข็งและจุดที่ต้องพัฒนา พร้อมกำหนดแนวทางการพัฒนาต่อไป กลุ่มชุมนุมและชมรมของนักเรียนมีบทบาทสำคัญในการขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมนักเรียนร่วมกันจัดกิจกรรมเผยแพร่แนวปฏิบัติที่ดี พร้อมสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับโรงเรียนอื่น เพื่อพัฒนากิจกรรมด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง นักเรียนร้อยละ แปดสิบ มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามแนวทางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ซึ่งสะท้อนถึงการปลูกฝังคุณธรรมอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่เหมาะสมทั้งในโรงเรียนและสังคม ผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีวินัยดี อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงานมีจิตสาธารณะ สำหรับผู้บริหารมีการปฏิบัติหน้าที่ตรงตามเวลา บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล มุ่งมั่นตั้งใจในการบริหารงานให้สำเร็จ ปฏิบัติหน้าที่ทั้งในและนอกเวลาด้วยความเต็มใจ คุณครูมีการปฏิบัติงานเข้าสอนตรงตามเวลา ส่งงานที่ได้รับมอบหมายตามกำหนด ปฏิบัติงานด้วยความรอบคอบ มีเหตุผล ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างคุ้มค่า มีภูมิคุ้มกันพึ่งพาตนเองได้ ปฏิบัติหน้าที่อย่างมุ่งมั่นตั้งใจ เตรียมสื่ออุปกรณ์การสอน แก้ปัญหาและอุปสรรคในการทำงานได้ นักเรียนเดินเป็นแถวเป็นระเบียบ ส่งงานตรงตามเวลา ซื่อสัตย์สุจริตทิ้งขยะลงถังโดยไม่ต้องรอคำสั่งครู มีการประหยัดอดออม รักษาสุขภาพห่างไกลอบายมุข อยู่อย่างพอเพียง อยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ตั้งใจเรียน ทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียร เข้าร่วมกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และรักษาความสะอาดของโรงเรียน ซึ่งตรงตามอัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียนคือ มีวินัยดี อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงานและมีจิตสาธารณะ